ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยูงวดประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2565 มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้มาดามยูให้ วิ่งรูด 0 และ 8 02 03 05 06 81 86 87 89 3 ตัวหมุน 108 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ